สวัสดีค่ะ พบกับภาษาจีนวันละนิด每日中文词林กับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนิดก็มีคำทักทายดีๆนะคะ ที่เมื่อเราเจอกันแล้วเราก็จะต้องทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะคะ ถ้าเราจะถามเขาว่าสบายดีไหม ภาษาจีนเราจะต้องพูดว่าหนีเข่ามา หนีเข่ามา ซึ่งแปลว่าคุณสบายดีไหมค่ะ คนตอบนะคะ เราก็จะตอบได้ว่า我很好我很好ซึ่งแปลว่าฉันสบายดีค่ะ และจะถามเขากลับไปนะคะ เราก็ต่อท้ายด้วยคำว่าหนีเนอะ หนีเนอะ แปลว่าแล้วคุณล่ะ หลังจากนั้นนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะสามารถตอบกลับมาได้ว่า我也很好我也很好ซึ่งแปลว่าฉันก็สบายดีเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาษาจีนง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามเหมยรื่อจ้งเหวินสือหลินภาษาจีนวันละนิดทุกๆวันนะคะ รับรองได้ว่าภาษาจีนจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะใจเจียน